ก็สวัสดีได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะฮะสำหรับเกมใหม่อีกแล้วนะฮะในเอเกม i s l a p a d นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Loading ไม่ใช่นะครับ อันนี้มัน Loading เฉยๆครับก็ครับก็ไออะไรวะเนี่ยเออเราก็จะเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะ เพราะเราเป็นคนบ้ากามนะ ก็โอเคครับเอ่อโอเคเอ่อเอ่ออ่า Zombie HQ ผมใจเสนออ่า move โอเคแห่แห่มันตบพยายามตบมุกให้ผมนะมันแห่แห่ตลอดเลยนะยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิง เอ้ยเกินเครื่องข้างที่จะเก่าเอ้ยเอ้ยแล้วมันอะไรนะ
Gotta reload.
อ๋อไอ reload มันบอกว่ามัน reload แป๊บมันบอกงี้ฮะอ้าวอ้าวถ้าเกิดว่าเสียงในเกมดังเกินไปนะครับผมก็มีวิธีในการไปเป็นเสียงเพลงนะ เดี๋ยวอีกสักอะไรวะเนี่ยโอ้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 ยอ๋ออ๋อมัน reload นะฮะเออมีเลเวลด้วยนะครับว่า use อ่า grenade นะครับ เป็นระเบิดนะฮะ use grenade แล้วไอ้สายฟ้าเอาไปทำอะไรได้ฮะอืมเออมันเอาแย่งปืนกันนะฮะนี่ฮะค่อนข้างที่จะมีอ่าทักษะในการโจมตีนะฮะ แล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ ซึ่งเนี่ยอาจจะเกม Zombie HQ ไม่ใช่เกม loading แน่นอนนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะ เข้าในเอ่อโอเคเราไม่อ่านแล้วกันนะครับ เราเอาแต่แบบว่าเสพสื่อนะฮะ โอเคครับ ปิด ปิดนะฮะ ปิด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  เราก็ตอนนี้โดนแย่งอ่าปืนพกไปแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าไม่พก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนพกดิ เรา เราโดนแย่งไอ้นั่นไปนะฮะ เราโดนแย่งอ่าปืนลูกซองไปนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเล่นอันนี้กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับ mission แรกนะครับ Loot Shop โอเค เล่นแบบ easy ด้วยฮะ มันบอกว่า easy ก่อนนะฮะ โอเค เราข้ามนะ เราข้ามนะ แล้วเราจะทำยังไงครับ เอ้ย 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 นะฮะ แล้วก็จะขึ้นไปยังไงฮะเนี่ย อ๋อ นี่เราสวิปนะครับ เรา เรา เราทำยังไงฮะ อ๋อ เก็บ เก็บ อ๋อ โอเคครับผม อ๋อ โอเค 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 โอเคครับ เก็บได้นะฮะ โอเคครับ โอเคครับผม นี่ ผมว่ามันจะแรงกว่าเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ละ ย่า ยิงยิงฮะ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  ไอ reload โอเค reload แต่ผมให้เวลา โอเคนะโอเคนะโอเคนะฮะ พยายามเล่นในอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะฮะก็เก็บตังค์นะฮะแล้วก็ยิงฮะ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยนี่เปลี่ยนปืนดิเฮ้ย เอ๊ะหรือว่าหมด หรือว่ากระสุนหมด กระสุนหมดปะนี่ กระสุนหมดปะนี่ เราแลกฮะเราแลกเราแลกครับเราไม่รู้กี่เรื่องเราแลกเราแลกฮะเราแลกฮะ เราแลกฮะ เราแลกเลยนะครับผมชั่วโมงสำหรับชั่วโมงนี้อะไรไม่ทราบนะฮะ ทุบนะฮะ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  ทุบนะฮะทุบเลยนะฮะ เอ้ยเอ้ยแล้ว เอ้ยเอ้ยระเบิดแน่ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้อ๋อเป็นการอ่าฟาร์มตังนะ ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มตังฟาร์มตัง แย่แย่แย่อ้าวชิบหาย โอเคครับโอเคยังได้ตังค์อยู่นะฮะเราก็ไปกันต่อเลยนะฮะ ผมพยายามอัพคลิปให้รวดเร็วนะฮะภายในอ่าห้านาทีนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสี่นาทีครึ่งแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าไม่จบคลิปนะฮะผมก็เดี๋ยวกลับมาเล่นอ่าภารกิจนี้ให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็เข้ามาอ่า เออเออมันทำไมไม่จบตีวะเนี่ย อ่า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  ยากนะฮะเกมนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกทีเลยทีเดียวนะ เอานะงั้นผมขอจบตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาเป็นว่าเราอัดกันต่อเลยดีกว่าครับผม นะครับมันจะเป็นการเสียเวลานะก็อัดกันต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอลกันตาเนี่ยครับผมก็ผมก็ก็ผมก็รีบๆดิเฮ้ยรีบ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 เลยนะฮะเอาเป็นว่าผมไม่ไม่พักไม่ไม่คลิปละห้านาทีนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้สักสิบนาทีประมาณแล้วกันโดยประมาณนะรีบรีบดิเฮ้ยรีบรีบดิเฮ้ยมานะกูรีบนะ Zombie บอกถ้าพี่รีบทำไมพี่ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานวะอย่างเงี้ย มันตีไม่ค่อยถูกว่ะเฮ้ย ตีดิ ตี มันมีขีดเลือดป่ะเนี่ย คือคือผมรู้สึกผมโดนโจมตีเยอะมากนะเราไม่ทราบว่ามีขีดเลือดหรือเปล่าก็ยังไม่เห็นนะ Mission Complete อ้าวมึง complete ซะงั้น ลงประตูไปลงประตูไป level up นะฮะ มีทองด้วยนะฮะ โอเคครับผมโอเคครับ